หัวลำโพงจะเข้ามาจอดเทียบที่บริเวณชานชาลารางที่3ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีทักทาย FC โนนสูงพาทัวร์นะวันนี้เราอยู่ด้วยกัน
นี่นะ
ที่สถานีชุมทางถนนจิระกับขบวน234วันนี้จะพานั่งไปสถานี ผมจะพูดหวีดก็เปิดจริงที่
นี่นะไปบ้านภาชีนะครับผมขบวน 234
ที่ ผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยพูด
นะฮะเนี่ยฮิตาชิ4517ทำขบวนครับ
ไหนว่าเปิดไซเรน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมทางถนนจิระ
เนี่ย
ทางถนนจิระ ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถ
โอ้
ไป
ย
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมา
โชคดี
บชส1029นะฮะนำ
ที่จอดเทียบชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่234รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
ผู้โดยสารเยอะนะวันนี้
มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเพื่อนี้และนำสิ่งของและสัมภาระของท่านสถานที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อคนหลายดีเนี่ย เดี๋ยวสถานีที่เราจะถ่ายคือสถานีนครราชสีมา บ้านใหม่สำโรงปากช่องชุมทางแก่งคอย สระบุรีและชุมทางบ้านภาชีครับผม ขบวน431อันนี้ก็คือชุดขบวน430เมื่อเช้านี่แหละ เอาวนกลับมาทำ431ต่อนะ โอ้ เออ หินลับกับผาเสด็จนะ โอเค 3 2 1 เริ่ม สวยงามนะ ฝุ่นไม่มีนะฝุ่นไม่มี เครื่องระบายอากาศ เย้ถึงทางออกแล้ว เข้าสู่สถานีสระบุรีนะครับผม การละครั้งหนึ่งเราเคยมาคุณเฟิร์สทุกคนจะจำได้นะ จำได้นะฮะสถานีนี้ เราไม่ได้ลงสระบุรีนะรอบนี้ลงชุมทางบ้านภาชี สถานีสระบุรีที่แต่ก่อนใหญ่มากเดี๋ยวนี้มันเล็กลงเรื่อยๆนะ แล้วตอนที่มาคุณเฟิร์สรอบที่แล้วก็ประมาณนี้แหละ
ขบวนรถเที่ยวนี้ก็ออกจากสถานีสระบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านปอกแป๊กหนองสีดาหนองแซงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เดี๋ยวขบวนรถที่นี้ก็เมื่อออกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายที่สถานี หนองสีดานะจะไม่ถ่ายบ้านพอกแป๊ก <laughs> แล้วก็หนองแซงชุมทางบ้านภาชีไม่ถ่ายหนองกล้วยหรอก แค่นี้พอ <laughs> ผู้โดยสาร71นะ สวยอะสถานีสายเนี่ยสวยมากเลยอะชอบ หนองสีดาต่อไปเป็นสถานีหนองแซง5 กิโลเมตรนะ ออกละขบวน234เดี๋ยวต่อไปจะถ่ายที่สถานีหนองแซงแล้วก็จะเป็นสถานีชุมทางบ้านภาชีที่เราจะถ่ายนะส่วน ขบวนรถก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองแซงหนองกล้วยชุมทางบ้านภาชี บ้านดอนกลางอยุธยาบางปะอินรังสิตดอนเมืองบางซื่อชุมทางสาม ชุมทางบางซื่อสามเสน <laughs> ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะ เอาสิเปลี่ยนฝั่งให้วุ่นเลยสิ เจอละ มีคนถ่ายนะอยู่ฝั่งโน้น หนองกล้วย3 กิโลอะ เจอกันดีที่สถานีชุมทางบ้านภาชีครับผม มีรถจักรยานหมายเลข177ส่วนอันนี้ก็เป็นน้องกล้วยน้องวิวัฒน์แล้วก็พระแก้วนะ ขบวน พิษณุโลกกรุงเทพขบวนอะไร
ต่อตามนี้สถานีชุมทางบ้านภาชี ที่สถานีชุมทางบ้านภาชีต่อจากรถทดสอบ12 ธรรมดา
อัสตอมนะ วีดไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลขอะไรเหมือนกัน วันนี้พี่ เดี๋ยวนะ กระโดดเสียงตายเลยวะ <laughs> ลี้ภัยก่อนนะเมื่อกี้202นี่ <laughs> โอ้ย2251รถถงนะคันนี้ วันนี้ก็มีทีมงานมาถ่ายเยอะนะ คลิปนี้ทุกคนเห็นวันที่อะไรก็เม้นบอกกันนะเอ้ยบชส1655บทพเบอร์1อะ โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนสวัสดีครับ